ครับ สวัสดีครับ ก็ ผมจะมา อธิบายแล้วก็สาธิต การ เอาคอมเพรสเซอร์ 134A มาใช้กับ ระบบน้ำยา R12 นะครับ ก็อย่างที่ผม ได้ เปิดกระทู้ไปในระดับต้นๆว่า ให้เทน้ำมันคอมนะครับ 134A ออก ให้หมดนะครับ แล้วก็บอกว่า ให้เอาน้ำมันคอม R12 ไล่ระบบออกมา ก็หมายความว่าหลังจากที่เราเท 134A เนี่ยจนสะเด็ดน้ำมันแล้ว เราก็เอา R12 น้ำมันคอม R12 เนี่ยใส่ลงไปในตัวคอมนะครับ เสร็จแล้วก็หมุนไปหมุนมาหมุนไปหมุนมานะครับ เสร็จแล้วก็เอียงเทลงมาอีกทีนะครับ จนกระทั่งสะเด็ดน้ำมันนะครับ ให้สะเด็ดน้ำมันเลย หมุนหมุนไปหมุนมาให้สะเด็ดน้ำมัน เสร็จแล้วก็ เอาน้ำมันคอม R12 เนี่ยเติมลงไป ปริมาณการเติมก็ประมาณ ถ้าเป็นแผงแอร์ที่อยู่ใต้ท้องนะครับ ผมแนะนำให้เติมลงไปประมาณสักเกือบเกือบครึ่งขวดกระทิงแดงนะฮะเกือบเกือบครึ่งขวดนะครับ ก็ พยายามอย่าให้มันมากจนเกินไปเดี๋ยวระบบมันจะไม่เย็นเดี๋ยวน้ำมันจะเยอะเกินไป แล้วก็คำนวณดูว่าอย่าให้น้อยจนเกินไปนะครับ เดี๋ยวจะเกิดอาการขาดน้ำมันหล่อลื่นนะครับ ส่วน รถคันไหนที่มีแผงแอร์อยู่ด้านหน้าหม้อน้ำก็พยายามคำนวณปริมาณให้มันพอสมควรอย่าให้มันมากจนเกินไปอย่าให้น้อยจนเกินไปนะครับ ก็หลังจากนั้นก็ประกอบเข้าระบบเสร็จแล้วก็ทำการแว็กสูญญากาศ แล้วก็เติมน้ำยา R12 ใช้ได้เลย เหตุผลที่ผมทำแบบนี้ก็เพราะว่า รถเนี่ยระบบเดิมผมใช้ R12 อยู่แล้ว ถ้าผมไปเปลี่ยนใช้ 134A ผมจะต้องเปลี่ยนท่อน้ำยาอะไรต่ออะไรหลายอย่างมาก แล้วก็ไดเออร์ แล้วผมก็จะต้องล้างระบบซึ่งเป็นการยุ่งยากมากเสียเวลา ไม่เอาครับ ผมก็เลยทำการล้างคอมเพรสเซอร์ที่เป็น 134A เนี่ยล้างเอาระบบน้ำมัน 134A ออก เสร็จแล้วเติมน้ำมันคอม R12 ลงไป นะครับ เสร็จแล้วผมทำดังทำนั้นอย่างที่กล่าวข้างต้นมาแล้วเนี่ยผมก็เอาคอมไปประกอบ เข้าไปในห้องเครื่องเลย เสร็จแล้วแว็กระบบเติมน้ำยา R12 ใช้งานได้เลยครับ ไดเออร์ก็ไม่ต้องเปลี่ยน สายก็ไม่ต้องเปลี่ยน ระบบความเย็นเหมือนเดิมเลยครับ โอเคครับ ลองทำดูนะครับ สวัสดีครับ